สวัสดีครับ วันนี้มาวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปโค้งสุดท้ายครับ มีมาให้ 6 คู่ครับ เริ่มที่คู่แรก ฮังการีพบสาธารณรัฐไอร์แลนด์สำคัญมากตัวฮังการี ฮังการีกำลังขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม F กับโปรตุเกส ซึ่งมีแต้มนำอยู่ 2 แต้มก่อนเกมนี้ พวกเขาต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาความหวังและกดดันโปรตุเกส ส่วนไอร์แลนด์ตกรอบแล้วเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้น ฮังการีเหนือกว่า ฮังการีเล่นในบ้านและมีแรงจูงใจสูงกว่ามาก ศักยภาพทีมโดยรวมและฟอร์มในช่วงหลังดูดีกว่าไอร์แลนด์ ที่มักจะทำผลงานนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีนัก แนวโน้มฮังการีชนะ 2-0 คู่ที่ 2 ครับ โปรตุเกสพบอาร์เมเนีย สำคัญมากต่อโปรตุเกส โปรตุเกสต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม F ทันที โดยไม่ต้องสนใจผลคู่ของฮังการี อาร์เมเนียตกรอบแล้ว เป็นงานที่ไม่ยากสำหรับโปรตุเกส โปรตุเกสชนะแน่นอน โปรตุเกสมีขุมกำลังที่เหนือกว่ามากในทุกตำแหน่ง แม้จะมีการ rotation ผู้เล่น แต่คุณภาพโดยรวมยังทิ้งห่าง อาร์เมเนียไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของทีมฝอยทองได้ แนวโน้มโปรตุเกสชนะ 4-0 คู่ที่ 3 อาเซอร์ไบจานพบฝรั่งเศส สำคัญต่อฝรั่งเศส ฝรั่งเศสต้องการชัยชนะเพื่อยืนยันการเป็นแชมป์กลุ่มดี อาเซอร์ไบจานตกรอบไปนานแล้ว และเป็นทีมระดับล่างของกลุ่ม ฝรั่งเศสชนะสบาย ฝรั่งเศสแข็งแกร่งเกินไปสำหรับอาเซอร์ไบจาน แม้จะส่งผู้เล่นสำรองลงบางส่วนเพื่อพักตัวหลัก แต่ก็ยังเหนือกว่ามาก การเล่นเพื่อการันตีอันดับทำให้ฝรั่งเศสไม่ผ่อนเกม แนวโน้มฝรั่งเศสชนะ 3-0 คู่ที่ 4 แอลเบเนียพบอังกฤษ สำคัญต่ออังกฤษ อังกฤษต้องการแต้มเพื่อรักษาแชมป์กลุ่ม K ซึ่งพวกเขาทำแต้มนำแอลเบเนียอยู่ 7 แต้ม แอลเบเนียเป็นอันดับ 2 และต้องการแต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบเพลย์ออฟ อังกฤษทำได้ตามเป้า อังกฤษแข็งแกร่งกว่าในทุกมิติ แม้จะเล่นนอกบ้าน แต่ขุมกำลังและฟอร์มการเล่นของทีมสิงโตคำรามอยู่ในระดับสูง แอลเบเนียอาจสู้ในครึ่งแรก แต่ยากจะต้านทานตลอด 90 นาที แนวโน้มอังกฤษชนะ 1-0 คู่ที่ 5 ครับ ยูเครนพบไอซ์แลนด์ สำคัญต่อยูเครนและไอซ์แลนด์ ทั้งสองทีมกำลังลุ้นตำแหน่งในกลุ่มดี ยูเครนต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาโอกาสในการเข้ารอบเพลย์ออฟ ไอซ์แลนด์ก็ยังไม่หมดหวัง สูสี แต่ยูเครนมีโอกาส ยูเครนมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอและเล่นในบ้าน ไอซ์แลนด์มักจะทำผลงานได้ดีในการเจอกับทีมระดับใกล้เคียงกัน แต่มักมีปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่เน้นการครองบอลและเทคนิค แนวโน้มยูเครนชนะด้วยสกอร์ 2-1 คู่ที่ 6 ครับ อิตาลีพบนอร์เวย์สำคัญมากต่ออิตาลี อิตาลีต้องการชัยชนะเพื่อจบในตำแหน่งแชมป์กลุ่ม B และเข้ารอบโดยอัตโนมัติ นอร์เวย์ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว อิตาลีต้องชนะ อิตาลีภายใต้การนำของโค้ชใหม่ทำผลงานได้ดีมากขึ้น เล่นในบ้านท่ามกลางแฟนบอลที่คาดหวังการเข้ารอบโดยตรง นอร์เวย์มักจะขาดความสม่ำเสมอในการเล่นเกมใหญ่ แนวโน้มอิตาลีเฉือนชนะ 2-1 ผลจะเป็นยังไงรอบทสรุปพรุ่งนี้นะครับ